สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่พร้อมพาคุณไปเจาะลึกเทคโนโลยีด้านการทหารยุคใหม่ และวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอฟ ที สองพันหนึ่ง ในระบบขีปนาวุธพิสัยกลางที่ได้รับการพัฒนาโดยประเทศจีน โดยมีพื้นฐานมาจากระบบ เอช คิว เก้า ที่ถูกออกแบบมาเพื่อต่อกรกับการรบแบบอิเล็กทรอนิกส์และการโจมตีจากอากาศยานแบบเฉพาะทางโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ยู เอ วี หรือแม้แต่ขีปนาวุธรบกวนคลื่นเรดาร์ ซึ่ง เอฟ ที สองพัน ถือเป็นหนึ่งในระบบที่สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ให้กับการป้องกันทางอากาศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับเวอร์ชั่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เอฟ ที สองพัน ได้รับการปรับปรุงในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจจับที่มีความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายล่องหนได้ดีขึ้น การเชื่อมต่อกับระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่เร็วและแม่นยำกว่าเดิม รวมถึงการใช้ซอฟต์แวร์ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์ภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ ช่วยให้ผู้ปฏิบัติการสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำให้ระบบนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญของหลายประเทศในการเสริมสร้างเกราะป้องกันประเทศ ในด้านของราคา เอฟ ที สองพัน ยังคงถือว่าอยู่ในระดับแข่งขันได้ โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับระบบจากชาติตะวันตก ที่มีต้นทุนสูงกว่าแต่ให้ขีดความสามารถใกล้เคียงกัน การออกแบบเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังของ เอฟ ที สองพัน ก็ยังใช้เทคโนโลยีพื้นฐานของจีนที่มีความเสถียรและดูแลรักษาง่าย พร้อมรองรับการทำงานในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทราย